จำหน่าย ไอ ดี FIFA Online สาม ราคาถูกคุ้มราคา ไอ ดี สะอาดปลอดภัย พร้อมส่งถึงมือท่านในทันใด สะดวกรวดเร็วทันใจ ต้องที่นี่เลย SK Shop กดไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากกำลังมองหาโค้ดปืน Point Blank สวยๆ ราคาถูก ต้อง SK Shop จำหน่ายโค้ดปืน อาวุธ พร้อมอุปกรณ์สวมใส่สุดเจ๋ง ที่นี่เลย SK Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับพบกับกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะหวดประจำสัปดาห์นะครับผม จัดไปที่ ไอ ดี แรกเลยนะครับผมของน้องโชคนะ เขาบอกว่าพี่ครับใช้สูตรนับ ห้า วิแล้วกดอัปเกรดนะครับพี่ ลองไปดิ ลุยไปดิ ไม่ต้องใช้แต้ม มาตัวแรก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านครับ เปาโลดิบาล่านะ นับ ห้า วิ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับตัวแรก <laughs> เทปทดสอบแสงสีม่วงมา อ้าว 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 เป็นสูตรนับ ห้า วินะครับผม น้องก็ให้ลองเทสสูตรนี้ดูพี่ มาแน่นอนนะ แต่ว่าตัวแรกมันก็เจ๊งไปแล้ว <laughs> โอ้ มาตัวต่อไปเด้ บวกเจ็ดครับผม ดาวิดลุยครับ ดาวิดลุย นับห้าวิเหมือนกันเนี่ยผม นับห้าวิแล้วกดนะ มา นับกันเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ มา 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 มาบวกเจ็ดบวกเจ็ดมันจะ ลุย โอ้ สองตัวแล้วนะเว้ย นับห้าวิแล้วกด โอ้ ตัวสุดท้ายครับ แสงสีม่วงเหมือนกันนะ ขอให้มาหน่อยวะ ไอดีแรกแม่งสามตัวมึงแหกมาเลยเหรอ บ้าเปล่าวะ สูตรเหมือนเดิม นับห้าวิแล้วกดครับผม มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับผม มา บวกเจ็ด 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 อ้า อ้า อ้าว หมดเลย สามตัวไปหมดเลย โอ้ชิบหาย โอ้ก็เสียใจกับน้องเขาด้วยนะครับ ผู้สังเวยรายต่อไปนะครับผมจากพี่ตะป่าตองนะครับอ่ะส่งเข้ามาอีกแล้ว ห้าตัวเลยนะเว้ย ครั้งนี้ห้าตัวเลยนะ <laughs> มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม หวดไปไม่มีสูตรนะครับผม แต่ผมจะลองใช้แบบนับห้าวินี่เหมือนเดิมดูนะครับ มาลุยไปดิ ตัวแรกชวัยนี่ นับห้าวิใช่ไหม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ มาตัวแรก มีแสงแน่นอนนะผม มีแสงแน่นอน โอ้ แหกอีกแล้วมึงแหกอีกแล้ว โอ้ บวกสามบวกสี่ โอ้ยได้บวกสี่คืนอยู่ครับได้บวกสี่คืนอยู่นะหวดกันต่อดิหวดกันต่อดิมาฟาฟานแปดสิบล้านครับผมนับห้า สี่ สาม สองหนึ่ง จัดไปครับผม มา มาบวกหกบวกหกบวกหก อ้า ตัวแรกมาแล้วครับผมมาละตัวแรกตัวแรกลุยกันต่อครับผมลุยกันต่อลิโอเนล messi ปีสองพันสิบหก สิบเจ็ดล้านครับผมนับห้าวิกันเลยมา <laughs> มา นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับผม มา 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 โอ้ย นี่มันติดแค่ตัวเดียวอยู่นะเว้ยโอ้ หวดมาห้าตัวแล้วเนี่ยโอ้ แสงม่วงกันมั่งนะครับแสงม่วงกันมั่งโทนี่โครส อี ซี ครับใช้แต้มนะครับผม เทสกันดูมานับห้า สี่ สาม สองหนึ่ง กดครับผม มา มาแสงม่วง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  โอ้ อะไรวะเนี่ยกูว่าสูตรนี้ไม่ค่อย work ละโอ้ กูได้บวกศูนย์ด้วย มาตัวสุดท้ายของน้องตะนะก็ หวดไปติดแค่ตัวเดียวนะครับผมโอ้นี่มันวันอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> บวกเจ็ดเก้าสิบหกล้านนะผม จัดไปดีมากูไม่ต้องนับห้ามันละแม่งเจ๊งเกือบทุกตัว <laughs> ขอให้โชคดีครับผม ขอให้โชคดีนะครับมาชนอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งมา มามาบวกเจ็ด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  เฮ้ย โอ้ มาเว้ยโอ้โหไม่ต้องใช้ส่งใช้สูตรแม่งละ <laughs> เดี๋ยวรอขึ้นบวกแปดได้เลยครับ มา ไอ ดี ต่อไปนะครับผมลุยกันที่คอดี้อัลบ้าจากน้องทิติพันธ์นะครับไม่ล่อไม่แต้มครับพี่ เพราะผมอยากใช้เพียวๆดูก็จัดไปดิครับจัดไปตามคำขอดิมา คอดี้อัลบ้านะครับผมมา ขอให้มาขอให้โชคดีครับผม มา สี่บวกสองขึ้นบวกห้า ไม่แต้มไม่ล่อเพียวเพียวลุยเลยดิ ลุยเลยดิ มา มามาแสงแสงแสง <laughs> โอ้ยอีกแล้ว โอ้วันนี้กูจะติดกี่ตัววะเนี่ย <laughs> ได้บวกหนึ่งด้วยเหรอ เราพากันมาที่ ไอ ดี ของน้องบูมกันมั่งนะครับผม พ็อกบาสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน ลุยดิ มา ไม่ต้องแต้ม ไม่ต้องล่อ สูตรก็ไม่ต้องมี มา เขาบอกว่ามันไม่สุดนะพ็อกบาก็เลยต้องจัดกันแล้วนะครับผม เอาให้มันสุด บวกห้ามันจะได้แสงสีม่วงนะ จัดไป จัดไป มา สองร้อยล้าน สองร้อยล้านออกมาออกมาออกมา โอ้ย โอ้เริ่มหัวร้อนละ <laughs> เริ่มหัวร้อนละ โอ้ อะไรมันจะเจ๊งยับขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ได้บวกสามคืนไปด้วย มาลุยกันต่อสิครับงานนี้แหกไปเป็นจุนเลยโอ้โหไม่เหลืออะไรดีๆไปเลยวันนี้แหกเยอะมากนะครับ ไอ ดี นี้จากน้องประนดนะส่งเข้ามาสามร้อยหกสิบเก้าล้านเฟลนี่นะครับผมไปล่อกันก่อนดีกว่ามา เรียบร้อยครับผมล่อเรียบร้อยนะแต่ไอเจ้าเปโตรมันเสือกติดซะงั้นเลยนะ <laughs> มางั้นจัดเฟลนี่ไปเลยดีกว่าครับผมใช้แต้มไปเลยมาห้าบวกสอง สามร้อยหกสิบเก้าล้านครับผมขอให้โชคดีนะน้องเขาบอกว่าสูตรเหมือนเดิมนะสูตรเหมือนเดิมคือผมจำไม่ได้นะบอกตรง <laughs> ลุยไปดิ ลุยไปดิสามร้อยหกสิบเก้าล้าน ลุยไปดิ มา แสงสีม่วง มา มามามา โอ้ โอ้ แม่เจ้า โอ้สามร้อยหกสิบเก้าล้านครับผมก็ดีใจกับน้องประนดด้วยนะครับมาละดวงเริ่มมาแล้วเว้ยเออ จากน้องวันวิชานะไอดีนี้จัดไปดิดานี่เอเล่ขึ้นบวกหกครับผมไม่ล่อไม่แต้มนะครับไม่ต้องมีสูตรลุยไปดิมาแสงสีม่วงเหมือนเดิมครับขอให้โชคดีนะน้องเขาส่งมาสองตัวเลยนะครับผมขอให้โชคดีครับมา มาอเล่อเล่มาห้าบวกสองแสงม่วงแสงม่วง อ๋อ เปิดมาแล้วมาแล้วดวงเริ่มมาแล้วมาอยู่ท้ายคลิปนี่เองนะ บวกหกให้น้องเข้าไปแล้วนะครับผมมาบวกแปดกันมั่งมาเจ็ดบวกสองครับท่าน ขอให้โชคดีนะเว้ยแต่เจ็ดบวกสองเลยนะ มา จัดไปดิ จัดไปดิ ไม่ต้องส่งไม่ต้องสูตรมันแล้วนะครับ ดวงมันเริ่มมาแล้วอย่างนี้มันไม่พลาดหรอก มันไม่พลาดหรอก มา มา มาบวกแปด บวกแปด บวกแปดโว้ยมาเลยมาเลย โอ้ โอ้ โอเคครับผมเราจะปิดท้ายกันที่แกเรตเบลนะครับ ปี สองพันสิบหก นะ สี่บวกสอง ขึ้นบวกห้า สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านจากน้องแทนนะครับผม จัดไปดิ จัดไปดิ สองร้อยเก้าสิบสาม ล้าน ขอให้โชคดีครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะ ก็อยากจะให้มันจบอย่างสวยงามนะ ผมไม่อยากหัวร้อนตอนจบนะครับผม <laughs> มา ลุยดิ แสงสีม่วงจัดไป มา สีม่วงแกเรตเบล เบล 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 สุดยอด โอ้ แล้วก็มาครับ โอ้โห มาดราม่าเอาท้ายคลิปนะ โอ้โห ไอดีแรกๆมันแขกแบบเจ๊งไม่เป็นท่าเลย โอ้โห ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ทั้งหลายนะ โอ้โห เยอะมาก วันนี้บอกตรงว่าเยอะมากนะครับผมสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมสนุกกันนะครับ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับผม ตามกติกาบวกห้า ห้าสิบล้านขึ้นไป บวกแปด ผมไม่เกี่ยงราคาอยู่แล้วนะครับผม ส่งมาได้ที่ Inbox Fanpage Facebook เข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online สาม รายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ